ป๊าด มาตรฐานเด้อ คนถามว่าเอ้าแม่นจานออฟบ่ว่าซั่น บ่ครับบ่แม่นครับอั่นจานออฟเราบ่เป็นเบาหวาน <laughs>
น้ำขันนะว่าวะ
ไปยังกะ
รุด อ้าว
เอียงรุด
โอ้แตกอยู่ดิ
โอ้เขาไม่ต่อกันนะเจ๊
อันนี้
เอาเล็ก
พี่นนท์นะครับบ่แม่นจานออฟครับ
ทาบทาบแล้วก็หมุนหมุนไว้หมองช่อง หมุนหมุนที่เห็นป่ะแล้วก็เอา เนี้ยมาเย็บ
อันที่เขายึดทอรถเนี่ย
อืมอืมอืม
นั่นน่ะ
พี่นนท์เราสิมาเช็คเช็คกล่องเราซุมื้อครับ
ก่อนเองนะก่อนเองนะก่อนแค่เมฆดิ ไม่ใช่ได้นี่จักปี
สองฤดูกาลนี้ก็ได้วินเทจ
สแน่เดียวประมาณจัก สองอาทิตย์ก็จะเป็นวินเทจครับหมอกลงจัดๆก็เป็น อันนี้สแน่ตัวนี้ผมจะซื้อใหม่เลยครับนี่ครับนี่ จักจักมื้อแล้วครับพี่นนท์
ได้จัก ท่านพอบ่ได้ได้ตีว่าสีหางานบ่
มื้อมื้อมื้องานนั่นนี่ไหมงานแห่นาคงานบวชที่เขาเจ้าแจกงัวไหม มันที่ใดฮะ โอ้ดังดีเด้ไปร้อยไปร้อยฟังข้างหน้า
ก้อนสาย
ครับอาจารย์ดีครับ
ก้อนสายสี่มือ ก้อนสายสามมือ สายสองเป็นห้ามือ
เดี๋ยวเพลงมันปันนี่ตีเองเลย
ได้ครับได้ครับ
โอ้มันเสียแล้ว
อันซื้อเพลงยังครับอันนี้ครับ
อ่ะโคตร
ที่ลุกขึ้นสะบัดเนี่ย
<laughs>
บำบัด ไว้เอิ้นเพลงบำบัด
สบ ของเจ้าต้องเพลงบำบัดแล้วครับ
นะไม่น่าเอิ้นเพลงบำบัด
เช็ค
เอาสาวกล่องแล้วครับ
เช็คเช็ค
เป็นไงครับบัดนี้
เช็คเช็ค
ตะกี้สมัยตะกี้เราเฮ็ดหยังครับสมัยตะกี้ พี่นนท์
อ่ะ
ทอดไข่ครับ
เอากันเดียวกันเดียว
สมัยตะกี้
ก็พอครับ
หมดเลย
กูจ้า
เอาละยังไม่อวดหัวเพื่อน
เอาเหยียบกระเดื่องไหมครับ
เอาอย่าไปเรื่องแม่
ฮะ
กระเดื่องครับ นี่ครับ
เช็คเปล่าครับ
ว้า
เช้ากล่องแล้ว
ว้า ผู้ใดล่ะเว้ายี่มี
เดี๋ยวแค่เฝ้าไปหาเป้าของเพื่อนกันไปเนี่ย
จะเดียวดีครับ
<laughs> ไปแล้วครับ ถึกสกัดดาวรุ่งครับ ถึกสกัด
โครงการใหม่แล้วมัน ไอ้ยังอีกโครงการหนึ่งมัน
กำลังสิเกิดคุ้มกำเนิดกันซะงั้นครับ
เช็ค ใช้ไฟติดบ่เข้าครับแบต
โอ้ เทนเนอร์อันนี้เทนหยังครับ
อันนี้ดีเซ็ตถูกเบอร์ครับเบอร์หนึ่ง
โอ้สักออกสักเขาครับพูดนะ โอ้สักออกสักเขา
ชักออกชักเข้าเม็ดยักษ์ชักออกชักเข้าแม่
เทนเนอร์ครับ <laughs> แม่นครับ อ๋อตุ๊กตาตุ๊กตาพิเศษยังมีเหรอแม่ สวัสดีครับ กำลังเข้ามาหลายครับพี่น้อง